สวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับ เอาแนวกินไปอุ่นมากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยไป ไปอุ่นแนวกินมากินข้าวนำกันครับ ไป ไปกับพี่น้อง ไปไปไป ติ้งจองอ่ะถึงแล้วไมโครเวฟเรา อืม โอเค อ่ะสองนาทีนะครับพี่น้อง อุ่นบอมวอมเบาๆนะครับอ่ะอุ่นแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวนำกันครับพี่น้องไป ว้าว ไปไปแซ่บๆนำกันครับพี่น้องไปแล้ว โอ้ร้อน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 ครับพี่น้องร้อนร้อนร้อน อ่ะ สวัสดีนะครับพี่น้องมามากิน ข้าวเช้ากับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้ไปอุ่นแนวกินมาเรียบร้อยนะครับนี่พี่น้องไปได้ ไปได้พี่น้องเดี๋ยวจับโทรศัพท์ให้เบิ่งใกล้ๆ อ่ะนี่พี่น้องไปได้เห็นบ่ โอเคนะครับ มา มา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  มานำข้าวเช้ากันโลดนะครับพี่น้อง กับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ หอม อ่ะ ส้อมกับช้อนกับพร้อมนะครับพี่น้องส้อมกับช้อนเอา นี่นี่นะครับ ผัดผักกระเฉดนะครับพี่น้อง อืมเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดใส่กุ้งนะครับพี่น้องเอ้ย มาบ่บ่หลายน้ำกันรส ซิมเบิ่ง อื้อหือ ลงโตครับพี่น้อง รสชาติดี อืม สายกินทุกวันนี้มีตัวซอยนะครับพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ยสแลนด้าดริ้งค์นะครับพี่น้องกับเมนูไหนก็เข้ากันนะครับพี่น้อง ตัวช่วยอิ่มช่วยบล็อกช่วย burn นะครับพี่น้องเลย มาพี่น้องบ่อะไร กินข้าวกันครับ มาพี่น้อง สัตว์คำใหญ่ กับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ อืม อื้อหือ นี่ครับพี่น้องกุ้งนี่ผมก็บ่แกะนะครับผมก็กินมาทั้งเปลือกเลย อื้อหือ จะกินได้ครับพี่น้อง กรอบดีกัน จัดก็ไม่ใหญ่กับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับนี่ สุดยอด อร่อยมาก จัดกันไม่ใหญ่กันเลยนะครับพี่น้อง สุดยอด อืมกุ้งไฮไลท์ดีนะครับพี่น้อง สำหรับของกินอร่อยๆนะครับพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ซื้อมาฝากนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับ แซ่บเลยพี่น้อง อืม เนื้อกุ้งสดกุ้งแห้งนะครับพี่น้อง กุ้งแห้ง นี่ครับ นี่ก็เป็นกุ้งสดนะครับพี่น้อง พ่อบ้านกินกุ้ง ตัวน้อยแต่นี่บ่เคยแกะเปลือกนะครับพี่น้องเปลือกตรงเวลาเขาจะเห็นมามันมีเปลือกอยู่ตรงหางนะครับพี่น้อง บ่เคยแกะครับกินเลย อืมกรอบดีพี่น้อง มีประโยชน์พร้อมนะครับพี่น้องเปลือกกุ้ง กินได้ จัดไปครับ อืม มาเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ของแซมพ่อบ้านอินดี้ที่เบิ่งอยู่ทุกคนนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง ถือถาดพระเขามานั่งกินแล้วก็เปิดเบิ่งไปนำกันหมดนะครับพี่น้องมา รายการดีๆแซ่บพี่น้องเลย เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวพ่อบ้านต้องลองผัดเองเบิ่งซะแล้วนะครับพี่น้องเนี่ยผัดผัดเส้นหมี่เนี่ย ใส่ผักกระเฉด ใส่กุ้ง หืม อ่ะมานำข้าวไม่ใหญ่พี่น้องกับแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่าครับ อื้อหือ จักคำสองคำนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ อยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้มากินข้าวคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินนะครับก็เอาแนวกินจากตู้ออกไปเวฟมากินสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ มาชวนกินหากพี่น้องคิดอยากก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับบ่น่าจะยากครับเมนูนี้ อืม ก็จะมีหมี่ขาวนะครับพี่น้องผักกระเฉดกุ้งสดกุ้งแห้งนะครับเนี่ยประมาณเนี่ยเครื่องที่เขาเจ้าผัดนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งรับรองว่าแซ่บแน่นอนครับวันนี้ แต่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องมากินข้าวสู่พี่น้องเบิ่งแล้วก็แซมบ้านอินดี้ ก็ขอ ลาไปก่อนเพียงส่ำนี้นะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับพี่น้องว่าจะเป็นเมนูหยังกินอิหยังหรือว่าจะเฮ็ดหยังกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ แซมพ่อบ้านอินดี้ Channel แจ๋วครับพี่น้องไป อย่าลืมนะครับพี่น้องนี่ น้ำอร่อยสแลนด้าดริ้งค์นะครับพี่น้อง นี่เลยนี่ แจ๋ว